พี่อ้อยพี่ฉอดคะ ในเมื่อการแก้แค้นมันเริ่มต้นขึ้นแล้ว หนูก็เลยคิดว่า หนูควรทำมันต่อให้จบ สวัสดีค่ะคุณแก๊ป ลดารออยู่นะคะ คุณแก๊ปใกล้ถึงหรือยังคะ
คุณรอผมแป๊บนะ ผมใกล้ถึงละ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณแก๊ปลดาขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
นี่บ้านใครนะครับ แล้วคุณนัดผมมาทำอะไรที่นี่
บ้านเพื่อนลดาเองค่ะ ตอนนี้เขาประกาศขายอยู่ ราคาถูกมาก ลดาอยากให้คุณซื้อบ้านหลังนี้ค่ะ
ผมเนี่ยนะครับซื้อบ้าน แล้วผมจะซื้อไปทำไม ผมมีคอนโดอยู่แล้ว
ลดาอยากขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ คุณก็รู้ ว่าพี่อินอารมณ์ร้อน เวลาทะเลาะกัน เขาชอบทุบตีลดา ไล่ลดาออกจากบ้านอย่างกับหมูกับหมา แต่ลดาก็เลิกกับเขาไม่ได้ เพราะลดาไม่มีที่อยู่ คุณช่วยซื้อบ้านหลังนี้ให้ลดาหน่อยนะคะ
แต่ผมไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอกนะ
ลดาเข้าใจค่ะ ว่าคุณก็คงไม่อยากจะรับผิดชอบลดา ทั้งที่ตอนนี้ ลดาก็เหมือนเป็นเมียคุณอีกคน แต่คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะคะ ว่าลดาจะมาเอาอะไรจากคุณ เงินที่ผ่อนบ้านหลังนี้ ถ้าลดาเลิกกับพี่อิน ลดาจะตั้งใจทำงานหาเงิน มาคืนคุณทุกบาททุกสตางค์ค่ะ
ระดาคือที่ผมหมายถึง
คุณไม่ต้องใส่ชื่อลดาก็ได้นะคะ ถ้าลดาหาเงินมาคืนคุณไม่ได้ อย่างน้อย คุณก็ยังได้บ้านหลังนี้ไป ขอแค่ คุณช่วยระดาสักครั้งนะคะ ช่วยซื้อบ้านหลังนี้ให้ระดาเถอะนะคะระดาขอร้องระดาไม่อยากกลับไปอยู่กับพี่ระดาไม่อยากโดนทุบตีระดาไม่อยากโดนไล่จากบ้านอีกแล้ว คุณแก๊ปค่ะช่วยระดาด้วยเถอะนะคะ ถือว่าระดาขอร้อง ขอแค่ครั้งนี้จริงๆค่ะ ระดาไม่มีที่พึ่งที่ไหนแล้วอ่ะ คุณแก๊ปช่วยระดาด้วยเถอะนะคะ
โอเคครับโอเค แต่ผมขอเวลาหน่อยนะครับ ผมจะลองหาทางดู
ระดาขอบคุณมากเลยนะคะคุณแก๊ป ถ้าระดาไม่มีคุณ ระดาต้องแย่แน่ๆนี่แหละค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด วิธีการแก้แค้นและเอาชนะในแบบของหนู ถ้าผู้หญิงคนนั้นมีอะไร หนูต้องมีเหนือกว่า
ทั้งที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงงง อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทานก่อนนอน ที่หลอกว่ารักแท้ในละครคือเรื่องจริง